ประเทศไทยอาจไม่ใช่บ้านที่อบอุ่นสำหรับพวกเรา ทุกคน ทั่วประเทศยังมีพี่น้องประชาชนประสบปัญหาที่ดินมากกว่า 1.2 ล้านคน เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาทางกฎหมายมากกว่า 13 ล้านไร่ และประเทศไทยยังเป็นประเทศที่มีปัญหาการยึดครองที่ดินที่มีความเหลื่อมล้ำมากที่สุดในโลก จำได้ไหมครับว่าผมอภิปรายในสภาเรื่องกระดุม 5 เม็ดที่ดินคือกระดุมเม็ดแรกที่ถ้าเราติดให้ถูกต้องปัญหาที่เหลือจะแก้ได้ง่ายมาก เมื่อ 2 ปีที่แล้วผมมาที่จังหวัดสกลนครเพื่อดูประเด็นเกี่ยวกับการเกษตร วันนี้ผมมาที่นี่อีกครั้งแต่ในประเด็นข้อพิพาทที่ดินทำกินของประชาชนอย่างเช่นที่นี่ภูผาเหล็ก เนื่องจากที่อยู่อาศัยและที่ดินทำกินของประชาชนวันดีคืนดีก็ถูกประกาศให้เป็นพื้นที่เขตอุทยาน เมื่อเป็นเขตอุทยานแล้วการอาศัยทำกินในที่ดินก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย ชาวบ้านถูกไล่ที่ถูกกดดันรวมถึงแปลงเกษตรถูกทำลายเสียหายย่อยยับ และนี่คือปัญหาป่าทับคน ประกาศเป็นเขตอุทยานยังไม่พอพบว่าในบางพื้นที่หน่วยงานราชการเองก็มีการประกาศแผนที่ทับซ้อนกันเอง อย่างเช่นจุดสีแดงบนแผนที่นี้เป็นแผนที่ทับซ้อนกันระหว่างที่ดินของอุทยานและที่ดินสปก.คำถามมีอยู่ว่าแล้วประชาชนเหล่านี้อยู่ที่ไหนในแผ่นดินไทยของเรา พอพูดถึงเรื่องปัญหาที่ดินทับซ้อนกัน ผมขอยกตัวอย่างที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เมื่อ 50 ปีที่แล้วมีการประกาศให้ประชาชนเข้าไปตั้งถิ่นฐานสร้างที่ทำกินในนิคมสหกรณ์พร้าว แต่ไม่กี่ปีหลังจากนั้นกับประกาศเขตป่าทับนิคมเดิมและอีกไม่10 กี่ปีให้หลังประกาศเขตอุทยานเพิ่มเติมเข้าไปอีกภาพที่ท่านเห็นมันก็เลยจะงงๆอย่างนี้ ลองจินตนาการง่ายๆนะครับว่าถ้าบ้านที่คุณอยู่ชุมชนที่คุณอาศัยที่ดินทำกินที่คุณลงมือทำมาตลอดทั้งชีวิตวันหนึ่งมันไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป คุณจะทำอย่างไร นี่ไม่ใช่ปัญหาป่าทับคนแต่เป็นปัญหารัฐขัดกันเองถ้าคืนเรายังปล่อยเป็นแบบนี้อาจจะเป็นพวกเราเองที่ไม่มีแผ่นดินอยู่ ผมขอเพียงอย่างเดียวไปคุยกันเองก่อนไหม ทำไมต้องปล่อยให้ผลกรรมตกอยู่กับพี่น้องประชาชน 3 ข้อเสนอทำได้ทันทีจบปัญหาคาราคาซัง 1. ยุติการดำเนินคดีกับพี่น้องประชาชน 2. นำวันแมปมาใช้ 3. พิสูจน์สิทธิ์ให้ได้ภายใน 2 ปี ทั้งหมดนี้อาจจะพอแก้ไขข้อพิพาทเฉพาะหน้าได้ แต่ปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นคือปัญหาความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดินที่ประเทศไทยประสบปัญหามากเป็นอันดับต้นๆของโลก ประชากรกว่า 75% ไม่มีที่ดินทำกิน ที่ดินกว่า 80% อยู่ในมือของคนรวยเพียง 5% ของประเทศไทยเท่านั้น
มีหลายพรรคการเมืองที่ลงพื้นที่หาเราในตลอดระยะเวลา 11 ปีเนี่ย วันนี้น่าจะไปได้ผลดีที่สุด
นี่คือกระดุมเม็ดแรกที่ถ้าเราติดผิดที่เหลือจะติดผิดหมดเรื่องพื้นฐานแค่นี้ยังทำไม่ได้แล้วประเทศไทยจะเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร